สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามากินตำแซลมอนเนาะ ส้มตำ ตำข้าวโพด ตำปลาแซลมอน กุ้งสด ปลาแซลมอนสด แล้วก็ใส่หมูยอเนาะ นี่เป็นร้านคุณแม่ต๊อกแต๊กเนาะ <laughs> คุณแม่ต๊อกแต๊ก อยู่ถนนกาญจนานี่เอง เป็นตาแซ่บพี่น้อง บ่แม่นเป็นตาแซ่บหรอก แซ่บนั่นล่ะ คือนี่ก็คือเนื่องจากคนมันหลายเนาะ คนมันหลาย แล้วก็สถานที่มันก็บ่เอื้ออำนวยในการสิมาถ่ายกินถ่ายหยัง แต่ว่าก็ถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องให้เบิ่งนำกัน แซ่บอีหลี วัตถุดิบของเพิ่นก็สดใหม่เนาะ หมูยอเพิ่นก็แซ่บ เผ็ด โอ้ย เว้าไปก็น้ำลายไหลไป <laughs> เว้าไปก็น้ำลายไหลไป คือแบบอร่อยอะพี่น้อง อร่อยอีหลี น้ำปลาร้าเพิ่นนัวนัว ปลาร้าก็เป็นปลาร้าของอันคุณแม่ต๊อกแต๊กเองเนาะ เว้าไป <laughs> ขอกลืนน้ำลายแป๊บนึง <laughs> คือก็ไปกินบ่อยอยู่ แต่ว่าก็ค่อนข้างราคาสิแพงอยู่ ก็ 200-300 ต่อจานเนาะ แต่ว่ามันก็แซ่บอีหลี ก็ถ้าสิไปกินซุมื้อ ไปกินบ่อยๆ มันก็บ่ไหวเนาะ ก็นานๆ กินที 2-3 เดือนไปเทื่อ <laughs> ประมาณนี้ 2-3 เดือนไปเทื่อ แซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บคัก น้ำปลาร้านัวแฮง ขอบอก เพิ่นก็สิมีน้ำปลาร้าขายต่างหากเนาะ สำหรับไผที่แบบว่าอยากมาตำกินเองอยู่บ้านหรืออิหยังจั่งซี้นะ หมูยอเพิ่นก็มีขายคือกัน โอ้ แมงวัน ฝูงบินต่ำ <laughs> ฝูงบินต่ำต้องไล่ ฝูงบินต่ำก็หิวคือกัน ก็มาดอมดมเนาะ พุ้นล่ะ แซ่บ แต่บักพริกก็บ่ได้เผ็ดแฮงเด้อพี่น้อง บักพริกหลายก็จริง แต่ว่าบ่ได้ถือกับว่าเผ็ดแบบแสบไส้เนาะ แต่ว่าก็พอกินได้อะ คือถ้าเผ็ดก็อาจสิต้องเยอะกว่านี้ เพราะว่าบักพริกเพิ่นบ่เผ็ดเนาะ แต่ว่าก็บางคนก็อาจสิเผ็ด แต่ว่าผมก็กินค่อนข้างเผ็ดแน่นะ ก็เลยเฉยๆกับตอนนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าก็กินได้ อร่อย อร่อยอีหลี คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอยมารับมาชม ที่มาให้กำลังใจกันโดยตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกๆคนปังปังปัง รวยรวยรวยเนาะครับ ทำช่องก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนเนาะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะครับ สวัสดีครับ